เขย่าเขย่าโคล่ามาร์คครับพวกเรา
เอาเร็ว เร็ว
เอฟ จี อาร์ Family ที วี นะ ตอนนี้ อยู่ในเซเว่น
เอากูต้ากูต้ากูต้า
ผมก็มีเหมือนกันชนแก้ว
ยังไม่ซื้อเลย
เขย่าครับเขย่า ไป เขย่าโคล่ามาร์ค
เร็วดิ เร็วเอาคือเข้าไป รีบซื้อรีบไปไง
เขย่าครับโคล่ามา
ไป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 
โคล่า อ่ะ
ขาดก็เพียวอ่ะดึงอ่ะ
เดี๋ยวจะบอกยังยัง
จบยัง อันนี้มึง stop มัน
เอ้ยเย้
stop ไปวะดิ
ตายอยู่
กูบอกแล้วไปเดี๋ยวเลย
เป็นหยัง เอากับจังสีเรา ไปเอาไปเขย่าหัวลามาอีกรอบหนึ่ง
Yes.
เย้ ออกจาก
วันนี้วันนี้ออกมาหกโมงหกโมงอ่ะ ดีใจแฮะออกมาก่อน
นี่วิวเดิมของพวกเราครับผม
วิวเดิมวิวเดิม
ตั้งทุกครั้งที่มาที่นี่
จน จนเครียดกินนม
ไปสปาร์คิง
เมื่อกี้เรา เขย่าโคล่ามาครับ <laughs> เจมแม็กมาเขย่าโคล่ามานะครับ ไปเสือกไปเขย่าในร้านนะครับ ไม่ยอมซื้อ
เดี๋ยวแต่ไม่ซื้อครับ
เขย่าในร้านแต่ไม่ซื้อนะครับ
วันนี้เรากระแดกกินกูต้าพิงคอลลาเจนครับผม
ครับ
กระแดกนิดนึง
ถ่ายกูไหม
เพื่อจะขาวมั่งอะไรมั่งกับเขาครับ
แดก แอปครับแอปครับ ไอสัตว์
เท่ป่ะครับ
ดีโฮส ไม่จบครับไม่จบ <laughs> Yeah
กินนุ่ม
เฮ้ยกูทุบโน้ตบุ๊กตัวเอง
ฆ่ามันมาสั่น
ฆ่ามัน โอ้รถบัสรถบัส เปิดให้เปิดเปิด
ปาคิง ปาคิง
เขย่าครับเขย่าครับ
ขยับขยับพะเลมพะเลมพะเลม
แล้วเราจะกินเราต้องเขย่ากันนะครับ <laughs> เมาอะไรกันวะ ไอ้เหี้ย
หาเรื่องมา
ฮาเลมฮาเลม
อะไร นะครับ
โอ้แม่
ฟองเต็มเลยครับ
ดำหมดเลยบ่ได้ล้างมือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออบ่
เขย่าครับรวมมือกันเขย่าครับ
บ่ได้ล้างมือ
รวม รวมร่วมมือร่วมมือกันเขย่าครับ
เฮ้ย แม็กมาไม่ได้ล้างมือ
เฮ้ยแม็กมาไม่ได้ล้างมือครับ
อืม
ขี้มือเต็มเลย
ให้กินน้ำกูเนี่ยว่าซั่นเนี่ย
เขย่าครับร่วมกันเขย่าครับ
ฮาเลมฮาเลม
ได้ยากว่ะ โอ้
เปิดเปิด
ป้องป้องป้องเด้ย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 ตายเด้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 ย
เปิด
เอาเดี๋ยว
ตายเด้ยตาย
โอ้เดี๋ยว
ต่อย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  รอดดิ
ซิมเบิง
เนี่ย
แล้วก็ซิมเบิง อ่าตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าเซเว่นนะมานั่งแดกอะไรก็ไม่รู้นะอ้าวมึงจะปิดไว้ทำไมเปิดดิ <laughs> กูจะกิน
ไปเก็บขยะเก็บขยะ โอ้ยห้องกูดอกเก็บ อืม
แสบอีหลีบ่เคยตัว วัดอยู่แสบบ่
เด้ ซิมดิ ซิม ซิมก่อนซิมซิมซิมก่อนตัว
วัดอยู่แสบบ่ วัดอยู่แสบบ่
เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานจาง
แสบอีหลีบ่เคยตัว
แมน
เขาอ่านว่าพิง อุลตร้าแมน
กูตา กูต้าไทโอ้
โอ ชิก
จริง เมาแห่งเมาแห่ง
ร้อนแบบตัว
เมา
เยอะแม่แต่
พิงอุลตร้าแมน คอลาเจนอ๋อ
เยอะแม่แต่
มีเตเฮียอะไรล่ะ
พอพอจบจบวันนี้จบ จบเถอะพอหาแล้ว เกตเทอร์ลิง
ยกถังขยะขึ้นมาครับเขย่าครับโคอาล่า
ฮาเลม ร้อน เออเออโอ้บ้านมึงไกลอ่ะ
บ้านกูไกลเหรอ
อืมบ้านมึงอะไกลไป
บ้านกูอยู่ในหลืบ
นม
เฮ้ยนม
ชาเขียว เฮ้ยจิก
ข่าวปากไอ้เหี้ย เพลินดูดเพลินไปหน่อย
พอพอ พอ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 กลับบ้านห้าทุ่มแล้ว
จบด้วยโลโก้จบด้วยโลโก้ เย้
เกตเทอร์ลิง จำไว้กูว่าบีโฮส
อ่า